<laughs> พบกันอีกครั้งนะคะทุกคนกับ โปรแกรม 21 วัน แห่งความมหัศจรรย์นี้นะคะ 21 Day Abundance รอบที่ 47 7 7 7 7 7 7 แล้วจ้า โอ้ ไม่น่าเชื่อเนาะ จริงๆก็ทุกครั้งที่ผ่านมาเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อนะที่เรา ผ่านกันมายาวนานขนาดนี้นะ แล้วก็อยู่กันมายาวนานเหลือเกินนะคะ 12 4 48 อ้าว จะเต็ม 4 ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 47 นะ เว้นวรรคไป 1 ครั้งนะคะ ด้วยความ อะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็ดีเสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะทำอะไรนะคะ มีสิ่งมหัศจรรย์และสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเสมอเลย ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สำหรับรอบนี้นะ เราก็เห็นความชัดเจนในตัวเอง รู้เลยว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เราทำอะไร จะบอกว่าผิดพลาดไหม มันไม่เกี่ยวกับผิดพลาดนะ มันเป็นการเรียนรู้นะคะ เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆของเรานั่นเอง ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นก็ตามเนี่ย ก็เป็นทักษะชีวิตนะคะ เป็นประสบการณ์ชีวิตของเรานั่นแหละ ที่ทำให้เราได้เติบโตมากขึ้น แล้วเราก็ได้ประโยชน์มากขึ้นกับทุกๆเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นในชีวิตเรานะ และทำให้เราเนี่ยได้ มีความรู้ มีความ เติบโต มีความมั่นคงนะคะ มีความมั่งคั่งในตัวเองมากขึ้น เราได้เห็นเลยว่าเราเนี่ย <coughs> มีความสามารถนะ มีความสามารถในการที่จะทำอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ นะ คิดหวังอะไรก็ได้ เป็น ทำอะไรเมื่อไรอย่างไหนก็ได้ในสิ่งที่เรา ต้องการนะคะ และทำให้เราเนี่ย รู้เลยว่า ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยอยู่ในตัวเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น รู้แล้วว่า ทุกสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าเราจะ คิดอะไร เป็นอะไร ทำอะไร ก็เป็นเรานี่แหละค่ะ <laughs> ก็เป็นเรานี่เลย เป็นเรานี่เลยนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย เราเห็นอะไรเราหงุดหงิด เดิมไม่เคยหงุดหงิดนะ หนนี้หงุดหงิดก็เป็นเพราะเรานี่แหละค่ะ เรื่องที่เกิดรอบตัวเราเนี่ย มัน มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเสมอ สิ่งที่เราต้องกลับไปดูจริงๆ คือตัวเราเองเนี่ย ว่าเราอะเป็นอะไร เป็นยังไง เป็นอย่างไร สถานการณ์นี้เคยเกิดขึ้น เราไม่เคยรู้สึกอะไร เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆไปนานๆ เอ๊ะ เราทำไมรู้สึก เราทนไม่ได้อะ เราหงุดหงิดกับเขาหรือเปล่า จริงๆแล้วเราต้องหงุดหงิดไหม ถ้าเราไม่หงุดหงิด แล้วเราหนนี้เรา หงุดหงิดเพราะอะไร <coughs> ทำไมเราถึงหงุดหงิด สถานการณ์ทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นรอบตัวเราเสมออยู่ที่เราให้ค่าให้ความสำคัญ ก็เป็นเราทั้งนั้นแหละค่ะว่าเราเห็นอะไรเป็นยังไงอย่างไรเนาะ ก็เห็นตัวเองมากขึ้นเห็นคนอื่นมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายไม่มีอะไร มากมายไปกว่า กลับมาดูที่ใจตัวเองกลับมาดูที่ตัวเราเอง เข้าใจตัวเรา เข้าใจผู้อื่นเข้าใจผู้คน และเราก็จะพบกับ สิ่งที่ดีๆเสมออยู่ที่ เราคิดเลือก ทำนะไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน ทำอะไร บอกเลยว่าเราโชคดีนะคะที่เราได้เกิดมานะที่เราได้เกิดมาที่เราได้ มีชีวิตอยู่ที่เรายังมีลมหายใจที่บริสุทธิ์ที่เรายังได้ ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าใครจะโยนอะไรมาให้ทำใครจะกำหนดให้เราทำอะไร นะคะเราก็ จริงๆคือทุกคนทำได้ตลอดนะไม่ใช่ว่า เขาเอาโยนงานที่ไม่คุ้นเคยหรือเขาให้เราทำอะไรที่เราไม่เคยทำจริงๆคือไม่ว่าจะเคยหรือไม่เคยนะ เรา ทำได้นะเขาถึงให้เราทำ ใช่ไหมก็ดังนั้นก็อย่าไป อะไรกับสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยนะยิ่งเราไม่คุ้นเคยนั่นก็คือถือว่าเป็นโอกาส ที่ทำให้เราเนี่ยได้เติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และเราจะทำอะไรก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ศักยภาพและความสามารถของเราเนี่ยแบบล้นเหลือนะไร้ขีดจำกัด ไร้เงื่อนไขไร้ข้อแม้ ก็อยู่ที่เราทั้งนั้นเลยว่าเราอ่ะให้ค่าให้คุณค่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยอย่างไร ทุกอย่างก็ดีเสมอนะคะไม่ว่าจะเหตุการณ์สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะ ก็ เป็นการ เลือกตัดสินใจและบางครั้งอาจจะดูเหมือนมันเผลอๆนะเบลอๆมึนๆแต่ก็บอกเลยว่า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรก็แล้วแต่ มันก็คือ สถานการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยเห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้น เราได้ เติบโตมากขึ้นในทุกๆสถานการณ์เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะก็ ขอบคุณจริงๆกับโปรแกรมนี้นะคะ 21 Day Abundance ของดร.ดีพักโชปานะคะซึ่งทำให้เราเนี่ย ได้เติบโตนะจากภายใน เติบโตจากภายในมาสู่ภายนอกนะคะซึ่งการเติบโตภายในเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ เรารู้เลยว่าความอุดมสมบูรณ์มันไม่ได้มาจากไหนนะมาจากตัวเราแท้ๆล้วนๆเลยนะมาจากตัวเราล้วนๆนะแล้วเราก็นี่แหละเราจากการเติบโตของเราเนี่ยมันทำให้ คนรอบข้างเราเติบโตได้เช่นกันไม่ใช่เราเติบโตแต่เพียงคนเดียวนะคะเรา เขาเรียกอะไรอะเราเติบโตเราเปลี่ยนแปลงเพราะนั้น สิ่งรอบข้างคนรอบข้างพลังงานรอบข้างนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราจะทำอะไรนะคะทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ทุกก้าวเดินของเรานะคะก็จะมีส่วน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะเราคือหนึ่งพลังงานดีๆ นะคะเราเป็นก้อนพลังงานก้อนใหญ่ที่จะสามารถปลุก จุด ฉุดทำให้เราเนี่ย เป็นอะไรก็ได้เป็นสิ่งที่ดีก็ได้เป็นสิ่งที่ดีน้อยก็ได้สิ่งที่ดีมากก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาถามตัวเองว่าเรา ดีเรารู้สึก ดีในสภาวะไหน กับตัวเอง ดีในสภาวะไหนกับคนรอบข้างดีในสภาวะไหน กับสิ่งที่เป็นอยู่เนาะอันนี้ก็ อยู่ที่เราเลยนะจ๊ะทั้งหมดเลย นะก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในการที่จะใช้ชีวิตนะดำรงตนอยู่ใน สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบสิ่งที่ควร แล้วก็ มีความสุขกับทุกวันทุกลมหายใจนะคะในทุกลมหายใจเข้าออกอยู่กับปัจจุบันขณะให้เยอะๆนี่ก็ได้เรื่องปัจจุบันขณะเนาะได้เรื่อง สมาธิได้เรื่องสติ การอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอดีตผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้อนาคตยังไม่เกิด ก็ไม่ต้องไปกังวลวางแผนได้นะวางแผนได้แต่อย่าไปคาดหวังนะ ตั้งเป้าได้ ตั้งเป้าได้ แต่ไม่ต้องคาดหวัง เพราะถ้าคาดหวังคุณผิดหวังคุณก็เป็นทุกข์อีก แต่มันก็ทุกอย่างค่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ขอบคุณดร.ดีพักโชปรานะคะที่ทำโปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะ21วัน ก็รอบนี้รอบที่47ก็ขอบคุณดร.กิตนิติธรรมโกศลนะคะขอบคุณคุณป้านดาวนะคะพี่เลี้ยงทุกคนนะคะกัลยาณมิตรในห้องทุกท่านนะคะที่ได้ ร่วมโปรแกรมกันมานะคะ100 กว่าชีวิตนะคะถือว่าเป็นจำนวน มากระดับหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีการแบ่งปันและการเติบโตที่ดีนะแล้วทำให้เราเนี่ยได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทักษะได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะใครยังไม่เคยมาในโปรแกรมนี้หรือยังไม่เคยเจอโปรแกรมนี้ได้ฟังคลิปก็สนใจก็ติดต่อนะคะเป็นโปรแกรมฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายแค่คุณเลือก ให้รางวัลกับตัวเองหรือเลือกให้ของขวัญตัวเองในการที่เราจะ ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ในโปรแกรมนี้เราจะได้เห็นตัวเองนะคะชัดเจนที่สุดแล้วนะแล้วก็เราได้เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเราจะอยู่ บนโลกใบนี้ด้วยความสุขและอยู่บนความรักอยู่บนการให้ ก็ขอบคุณจริงๆกับโปรแกรมนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะชื่ออุ๊ยนะคะ aumawasri ooneaklarp ก็เป็นพนักงาน ของรัฐวิสาหกิจนะทำเกี่ยวกับโครงการเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์นะคะที่มีประสิทธิภาพในการเกษตรประมงปศุสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วนอกจากนี้เราก็ยังดูแลตัวเองนะคะด้วยการใช้ น้ำมันสกัดจากธรรมชาตินะคะ Essential Oil นะคะ ที่ทำให้เราสามารถดึงพลังงานที่ดีสร้างพลังงานบวก แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีที่พร้อมส่งต่อให้กับผู้คนได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขสันต์วันดีๆ แล้วก็แฮปปี้นะคะ กับทุกเรื่องราว รักนะทุกคน